เหี้ย
นี่
Carving into guard and bus
ไปนะไปทางนี้นะ
ข้างไหน
กู
ไปเฮ้ยตรงนั้นเห็นไหม
ไหน ไปดิ
<laughs> ชอบอะไรที่มันไม่เข้าขากันที
ชอบอะไรที่มันสีแบบแสบตาในป่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เข้าไปดิบอล อาจจะรอ
ไม่น่ามีอะไรนะ
อาจจะรอ อาจจะรอโกนหัวมึงอยู่ก็ได้นะ
กูว่าไม่น่ามีอะไร
เข้าไปดิบอล
ไม่มี
อ๋อ
ไม่หลบเปล่า
ไป
โหแมปแม่งแบบ เหี้ยมืดว่ะมองไม่เห็น
ไม่เสียงอะไรเฟรม <laughs> เสียง
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยมีบ้านตรงนู้นเฟรมเห็นไหม
อะไรวะ เฮ้ยเสียงเครื่องเล่นนี่หว่า
ใช่ มีบ้าน
คืออะไรอ่ะ
ปี๊บปี๊บ
เห็นมึงม่วงๆไหม
ไหน
ไอติม
เราต้องไปที่บ้านพักแล้วใช่ไหม
ชัวร์
แมปสวนสนุกเราไปเล่น
หมาหมุน
ม้าหมุนดีกว่า
ไปเลย
ด้านหลังนั่นอะไรวะน่ะเอออะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
อะไรวะ
วิ่งมานะ
เฮ้ย
อะไรอะอะไรเขียวๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวิ่งมา
อะไดอิง ไปแล้ว
<laughs> อันใดอีก
ไหน
นิวเคลียร์
<laughs> มีคนนึกว่าเห็น
อะไดอิง
เราไปสวนสนุกหรือเปล่า
ใช่ วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
มัน
เฮ้ยสะพานสะพานสะพาน
ฮะมันวิ่งมาแล้วเหรอ
เร็วข้ามสะพาน
เฮ้ย
เอ้าเอ้าสะพานโอ้ได้
วิ่งหามึงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เหี้ยตัวแม่ง
วิ่งมาแล้วไอ้เวรวิ่งตามมา
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เราด้วย
รางน้ำเหรอไปไม่ได้ว่ะตันอ่ะ
เราต้องไปเครื่องหมุนนั่นน่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
หาย
อ่ะ
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ มันหมุนเร็วมากเลยเฟรม
เชี่ยไอ้ตัวเหี้ย ไปละเข้าไปได้ปะเขาคงไม่โดนปัดใช่ไหม
อ้าวมันเปล่า กูว่าโดนปัดว่ะ
ไม่โดน
พอเรามึงก็ลอง
ดูดิ
ไม่โดน
เราเตี้ยเกิน
เฮ้ยอู้กด
เฮ้ย นี่ไงไม่โดนก็เฮียแล้ว
กดซิ
อะไรอะไรอะ
เอ้า
กูไม่โดนนะ
ตายเหรอ
เออกูตาย
มันมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีใครโดน
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วอ้า
มาแล้ว
อ้าวพวกมึง
ไอ้เชี่ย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 
จูดีมาจูดีมาเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้ เนี่ยไอ้หอนี่คืออะไรอะ
ไหนอะ กูไม่เห็นคนเลยอะ
ทางซ้าย
ด้านหลังเอาซ้ายอ่ะเนี่ย
เอาตันตอนนี้สุดแมปแล้ว
เฮ้ย
ไม่เสียงอะไร
อ๋อสรุปเราคือต้องไป
เสียงอะไร
นี่แน่
อ๋อเหี้ย
<laughs> รถแมว
ไปเลย
เฮ้ยแมว
เอาไม่ไปให้กูด้วย จบละ
มันพังเฮ้ยเราตามทางตามรางไปปะ
เออเราตามรางไปปะ
เออตำรางไป
ไหนหลังไหน
รางรถไฟมั้งรางอะไรไม่รู้
ไอ้แป๊บมันพ่นน้ำลายไหลอ้าวตันอ้าวไม่ตัน
เอาทางตัน
อะไร
อ๋อ
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นเสียงแม่งเสียงปี๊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 อะโคตรดังเลยอ๋อกูรู้แล้วล่ะไอ้เหี้ยมันมาแล้วแบเย็ด
มันไปดิ ไหนไหน
มันมาแล้ว
นายกาว
ไหน
ยังไม่มา
ไม่มาเหี้ยอะไรอยู่ข้าง
ยัง
นั่นอะไรอ่ะ
หน้าเนี่ยทางซ้ายอ่ะ
ไปหลอกเรา ไปหลอกเรา
นี่มัน
ไอ้แป๊ะโคตรหล่ออ่ะ
คืออะไรเขียวๆไม่รู้อ่ะ
โอ้เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมามันมามันมาเรามันผ่านกลับมันก่อน
อย่างตัน โอ้ เฮ้ยไอ้แป๊ะลากมาทำ
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
เหี้ยอะไร
เอาไอ้
ไอ้แป๊ะ
ที่บ้าน
ตายแน่ๆมึงอ่ะไม่รอดหรอกมึงไม่รอดหรอก
เฮ้ย ไอ้กายไอ้กายไอ้กายอย่ามากูอย่ามากู
กูดูไอ้กรวก กูดูไอ้กรวกอยู่ไกลๆโอ้
ไอ้พวกโง่กูไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ดูไอ้พวกกูดีกว่า
โง่
เออ จะรอดไปนะจะรอด
เฮ้ย ไอ้แป๊บ
เออ รอดไม่ได้รอดไม่ได้
ไอ้เหี้ยพวกโง
มาไป่ไหนแล้ววะมาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยทางตันทางตัน
ตายแล้วเหรอ พอตายอย่างวะไอ้โง่ตายอย่าง
โดนปาดคอไปแล้ว
อย่ามาหากู
แล้วลากมาพ่อมึงเหรอไอ้ควายเอ้ย
เร็วเร็วเร็วกูมาถึงนี่แล้วกูมาถึงนี่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อูอยู่ไหนอ๋อต้องไปตรงหมุนๆโอเค
เฮ้ยใครก็ได้มันตามหลังกูไม่ได้อยู่เลย
อ๋ออย่าล่อมาดิ อย่าล่อมาเอาอะ
เร็วเร็วผ่านมาผ่านมาวิ่งมาเร็วเร็ว
เฮ้ยกูขอตายด้วยนี่ก็พอกูไม่อยากตายด้วยผี
เร็วเร็วเร็วไอ้แป๊ะเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ปอน
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว ปอนนั่น
ไอ้เฟรมกูอยู่หลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยไอ้โก้เอ้ยตายเลย
กูไม่อยากตายด้วยผี
เฮ้ยไม่อยากตายด้วยแม่งไปให้เครื่องเล่นฆ่าเฉยเลย มันตามไม่แม่งกัดไม่ปล่อยเลยไอ้เหี้ยตัวเชี่ยเนี่ย เหี้ยเอ้ย กัดไม่ปล่อยเลยสัส
เข้าในบ้านเข้าในบ้าน
เฮ้ยปอนเข้าไปดิ
เข้ามา
เร็วเร็วเร็ว
ตาม
มาไป น่าจะเก็บของ
ไปลูกเสือเหมือนซุปลูกเสือเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตูดไอ้อูนี่แน่
เก็บของ
โหถ้ำหรือทางดีอู
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเดิมเสียงเดิม
ปอน โอ้หลบได้ หลบได้
ได้ยินเสียงอะไรนั่นน่ะตื้อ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 
The door will ประตูจะไม่เปิด
อ๋อ
3/3
ต้องเปิดให้หมด
อย่าเอ้ย
มีสองทาง
โห
โอ้โห
เชี่ยสองรูด้วย
ไอ้เหี้ยเราทำแบบทำจริงๆไงไอ้สัตว์มีหลายรูด้วย
ทำดิ่ง
ต้องแยกกันแล้วไหม
ไปสองสอง
ทำแบบนี้ใครมันจะเอา
เราไปทางนี้ก่อนไหม
ประมาณนี้ ประมาณนี้
โอ้เฟรมดูดิ
วิ่งท่อขาด
เอาทางนู้นน่ะ
มันเป็นทางให้
เฮ้ยปอน
โอ้
ลงไปอ่ะ
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
เราไปทางนี้แล้วไปทางนี้แปะ
ไหน
แปะแล้วไปเอา
ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี่มันคือ ถัง
ใช่เหรอไม่ใช่เฮ้ย
ไปกลับกลับไอ้กูกลับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวกะโหลก ปอนหัวกะโหลก
เดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยเอ้ยกำลังสงสัยเลยสัส
กูซิ่งคนแรกเลยมีเลยเนี่ย
ยังไงเราก็ต้องลงไปว่ะ
เหี้ยมันตัวอะไรวะอุ้ยเหมือนอุ้ยมันหัวกะโหลกเลยเมื่อกี้
เออกูก็เห็นมันของกระโหลกเฟรมลงไปไหมลงไปไหม
ไปอีกทางไปอีกทางไปอีกทาง
มา
เออขึ้นมาขึ้นมา
ดีมาก
ดูละ ไปสามอย่างสามอันแล้วนี่
มาไปประตูเลย
เฮ้ย
เอ้าทางออกอยู่ไหน
เฮ้ย รถขายไอติมมา รถขายไอติมมา
เฮ้ย เอาขายไอติมมา
อยู่บนหัวเลยนี่หว่า ออกไปละ
ปลอดภัยปลอดภัย เสียงหายแล้วไปประตู
หืม
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ยเฟรม
เข้าแล้ว
รถขายไอติมมันลงมาทำแล้วเฟรม
เฮ้ยไม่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 ปอนไม่ไม่ไม่
กูวิ่งยาวแล้วกูไม่สนใจแล้ว
ปอน ไอ้ปอนรอดแล้วพี่อะไร
ทำไมอ่ะ
ไอ้เลิกกู
แปะแปะ
เฟรมเฮ้ย
แปะ แปะแปะแปะ
ไหน
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ปอนปอนปอนทำไงดีปอน
เฟรมมันอยู่ไหนวะ
ด้วยพวกเกียร์นั่นเด็
มันลงมายัง
หาของแถวนี้ก่อน
น่ากลัว
เอ้ย
เฟรมมันลงมาแล้วไอ้เหี้ย
ปอนแล้วมึงจะล่อมาทำไม
กูต้องทำให้มันติดบั๊กก่อนนี่
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างถ้ำอ่ะผีมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอเชีย
พี่เฟรมมันบั๊ก
เฮ้ย
พร้อมยัง
ไปเลยละกันไม่ลงไป โอ้ยเหี้ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งมารีบประตูวับรีบประตูวับเร็วๆ
ผีบักไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยดีละ
รอละ
อยู่ไหนเนี่ยกู
นี่ประตูวับนี่ประตูวับ
มา
เหี้ย
เชี่ยแม่งตามมายันถ้ำเลยสัตว์มันไม่มีสคริปต์เลยโอ้โหตัวเนี้ย
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
ถ้า มาเจอคนมันจะไล่สู่ขอบฟ้าเลยไอ้เหี้ย
เข้าบ้าน
มีเฮ้ยมีไฟ อ้าว
ปิด light sensitive อ๋อต้องปิดไฟ
โอ้ปิดไฟปิดไฟ
มันจะไม่เห็นเหรอ
มัน
ปิดไฟดิวะ
อ่อนอ่อนไหวอ่อนไหวต่อแสง
โอ้โหปอนเดินไปดิ
เยอะ ขึ้นไปขึ้นไปปิดไฟเราก็น่าจะปลอดภัยไว้
ไฟปิดไฟ
แต่อาจจะมืดหน่อย
แต่ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เออ
เอาปิดครับ
ปิดไฟเออ
อ่ะลองเปิด เอา วางไฟกูส่องให้ไป
โอเคกูเจอละ
เจอแล้วคืออะไรวะ
อะไรเจออะไรเจออะไร
เจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
มึง
เดินไป
ลองแสดงไปดูดิ
เดินไป
ไม่กูยังไม่เดินไป
อยู่นี่
เฮ้ยปิดไฟแล้วก็ค่อยๆไป
เออมึงปิดไฟ
แล้วห้ามเปิดไฟไว้
ไฟปอน
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ปิดเดือดนะมึงลองเปิดด่วนลองส่องดูก่อนมันไม่มามันไม่มา
ค่อยๆเดิน
เปิดไฟส่องดูเป็นไง
ลองเปิดไฟก่อนนะ
เออมันไม่มา ปอนปิดไฟ คานคานคานปอนเสือหมอบเสือหมอบนั่นแหละ
ปิดไฟนะ
ค่อย
ไปไป
การนำไม่ได้ไหม
เงียบเงียบ
กูขอตามหลังมึง
เงียบนะเงียบ
ๆค่อยๆเฮ้ยใครบังใครวะ
ตอน ถือไว้แช็คดูไหม
รอดกูรอดกูรอด
ไม่มีไฟแช็กกาย
มาแล้วกูมาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
อยู่ข้างหน้าหลังมึงกับเฟรม
กูตามมึงอยู่กาย
เออเอาทางจะไปไหนทางไหนต่อวะมองอะไรไม่เห็นเลย ไปไหนต่อมืด
ชิสภาพมีคนเปิดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูให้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  อ่า ประตูเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
งั้นก็คงต้องไปทางแมงมุมอ่ะ
เออ
เชี่ย
โอ้เหี้ยกู
อะไร
ทำไมมึงไปไหนวะ
มันไม่เห็นกายกูไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวกู
อ๋อต้องไปทางซ้าย
เฮ้ยมันมีเลื่อยมันมีเลื่อยใต้แมงมุมคานไปเอาคานไปเอา
เออมันมีเลื่อยมันมีเลื่อยไปเอาดิ ปอน
คานนะ
กูมองไม่เห็นเฟรมกูไม่เห็นอะไรเลย
ใต้แมงมุม ใต้แมงมุมใต้แมงมุม
ไม่เห็นอะ ปอน
ดูใต้แมงมุม
ขับว่าทำเหี้ยอะไร
ใช่กูไม่เห็นอะไรมันมืดเกิน
เลื่อยมันอยู่ใต้แมงมุม ไปเอาใต้แมงมุม
เนี่ย เอาใหม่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 ปอนนี่ดูสองเป็นไงเห็นมั้ย เห็นยังเห็นยังเห็นเลยยัง น่ะเห็นเลยปะ
นะ
โอเคมึงส่องได้ไหมมึง
เลยไป
อะไรวะ
ส่องให้กูหน่อยได้ไหมมันคงไม่มา
ไม่ได้ไม่ได้เปิดไฟมันก็ฆ่ามึงดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่ได้เลยไกล
เออนี่ไง
ได้แล้วได้แล้วถอยถอยถอย
ออกมาออกมา
เฮ้ยอย่า
ต้องให้กูทำงานอีกแล้วไอ้อี
กูมองไม่เห็นมันมืดเกิน
แก่มึงเนี่ยแหละ
เนี่ยเราก็ไปทางนี้เหรอ
นี่ในประตูหลัก
เอาเปิดเลย
เราจะรอดไว้ท่องไว้เราต้องรอด
เออมันจะรอดเราต้องรอด
ต้องรอด
ประเทศไทยต้องชนะ
เฮ้ยใครกดที่ไหน
I don't even know what ฉันไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร
เฮ้ย
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ
ทั้งสองเลย ย้อนมาทำเหี้ยอะไรปอน
อะไรอยู่ด้านบนหัวมึงอะ
ไหน
ไม่เป็นเครื่องเป็นเครื่อง
ไม่มี
เชยนี้เผลอเจอละ
กระเจียวไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
น่ากลัวเนาะ
ค่อยๆไปนะ
จูดี้
เร็วๆกดบัตเตอร์ไฟ
ดีมากดีมากทหารเสือ
มันคือบนหัวนะมันคือไม่ใช่ผีเนาะ
มันไม่ใช่ผีนี่หว่าน่าจะ
เดี๋ยว
ใช่มันคงถูก
เครื่องนะเนี่ย เดินได้ มา อุ๊ย
อะไรโบกมือข้างหน้านะ
อืมอืมไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า
แบบนี้ดีกว่า
ปอนปอนปอนไปทางนี้ดีกว่า
เออ
โอเค
พอเวลานี้ดีกว่าอุ้ยคานตาม
ไอ้ที่หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ด้านบนอะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
อุ๊ย
ตุ๊กตาลมปะ เออเนี่ยแค่ตุ๊กตาลมไม่มีอะไรหรอก
อ๋อลูกตาลม
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ไอ้
เฉย
จูดี้มันไปแล้วจูดี้ไปแล้วไปทางนี้ไปทางนี้
แต่ทางนี้มันหายไปแล้วปอนมันหายไปแล้วไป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 
เอาวอแล้ว
ข้างหน้ามีฟันด้วยไอ้เหี้ย
ไปเดินไปปอน ช่างมันช่างมันไปดีกว่า
เอาไป ไปห้องสมุดแล้ว
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ยเหี้ย
ดีนะ อืม
สัส
มันจำแล้วมันจำแล้วไม่มีแล้ว
ว่า
โอเค
ใช่ใช่ใช่เอามาจำได้ทีเดียว
ปอนมุดไป
พ่อเผื่อให้กูขาดเพราะเป็น
กูคานตามไม่ต้องห่วงเร็ว
ไม่มีอะไร
กูคันตาม
ชิเป๊ะแย่งกูมุดโอ
เฮ้ยเนี่ยมีให้เปิดอะไรไม่รู้
มีเปียบแป๊บชอบแป๊บ
โอ้ติดไอ้เฟรมติดไอ้เฟรม
เฮ้ย มันเป็น
ค้อนค้อนค้อน
เป็น
<laughs> ขอน
เฮ้ย
มึงไม่กลับไปห้องแผ่นไม้เหรอ
อ๋อ
อ้าว
เออ
อ๋อห้องเป็นไม้อ๋ออันนี้ตัน
นี่มาทำอะไรอะ
ห้องแผ่นไม้อยู่ตรงไหน
เราต้องกลับไปห้องนู้นเลยนี่หว่า
เอาเราไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็อันนี้ไปทุบไป
ห้องแผ่นไม้ไหนวะ
ไหนวะห้องแผ่นไม้
เรียบไปทางไหนวะ
จำทางไม่ได้
อ๋อเนี่ย
ทางไหนอควาเรียมอะนะ
โอ้ไปอควาเรียมวะ
อ๋อ ไม่
เปิด
มองมอง
ไม่หมดโอ้ยหมด
ทำไมเราไม่พอทุบให้มันแบบพอเรามุดได้ก็พอ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เอ้ยไม่ต้องหรอก ใช่
ไม่เอาไปมุด
เออ
พอแล้วไอ้เหี้ยมันพังหมดแล้วมั้งเป็นอะตอมหมดแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยวะ
เฮ้ยไอ้แป๊ะอย่าถอยดิ
เออจะต่อยดิ
ไม่ใช่กูไอ้เชี่ยปอน
เดิน กด W เท่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
มัน
โอ้โห
ทางตกมันทางตก เดี๋ยวนะดู survey ก่อน
เฮีย boss fight เปล่าวะ boss fight เปล่า
ปลอดภัย
พอลงไปดิ เป็นไงบ้าง
ลงได้
เคลียร์
โอเค
เคลียร์
รถนี่มีอะไรไหม
อุ้ยเชี่ยอ้อกูล้ม ทุบให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรรอบมันเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใหญ่มาก
ครับ เฮ้ยลง
ตะขาบ
ครับ
ข้างใต้ลงข้างใต้ลงข้างใต้
โอ้หลบหลบหลบอุ้ยหลบ ใครจะอยู่ก็อยู่กูไกลปู
เออ
Avoid JUDY Attack เอาอ่านไม่จบชิบหายละ
จึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึงโป๊ะจึง
มันคืออะไรอ่ะเราไปใกล้ๆไหมอูตรงเนี้ยมันเป็นกระจกอ่ะส่องได้
มันต้องให้เราตีอ่ะ Attack Judy Leg เนี่ย
Attack จูดี้ ตีขาด้วยค้อน
ไปเลย
หรือปืนไม่มีปืนมีแต่ค้อน เฮ้ยต้องตีขาเว้ยไปตีขาเอาไปตีขาเลยเฮ้ยเฮ้ย
มีไง
ระวังหัวนะหัวมันจะฆ่าเราได้เว้ยหัว
โอเคโอเคโอเค
แต่เราตีขามันได้ตีเลย
ตีหัวโดน
นี่แน่
เฮ้ยระวังหัวมันแดงหัวมันแดงตีตีตีไปตีไปตี
อ้า กูโดนหัวมันชนตาย
หัวมาหัวมา ไอ้มันเอือ
ไอ้เหี้ยละขามันอยู่ไหนวะ พังว้ายเหี้ยหน้าหัวพอดีสัตว์เอ้ย
น้อย
กายแล้วจะตีขันหน้าไงวะ
กูจะใส่เองกูจะใส่มันเอง
ไอ้ว่าหนู
กูยอม
กูยอมตายกูยอมตาย
กูยอมพีชีพกูยอมตายกูยอมตายเพื่อ teammate เพื่อ teammate
เอากูตายได้ไงอ่ะกูโดดลงมากูตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อ teammate อ้าว <laughs> อ้าวชนะละ
อ้าว
เออนี่ไง
ว่าไงต่อ
เพลงมันจริงๆเลยสุดยอด
ออกทางไหนวะ
อะไรอ่ะมันยังไม่ออกมาอีกเหรอเนี่ย
อ๋อนี่ไงใช่ละ
ยังหาทางออกไม่เจออีกเหรอยังหลงอยู่ในจูดี้อยู่เหรอ
อ้าว ออกมาแล้ว
ก็ออกมาดิก็เข้ามาดิ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอจบแล้ว
เออแล้วจบอย่างนี้แล้วแหละ
โอ้โห